ด้วยนะครับ วันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติบัตรคนจนเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะลงทะเบียนทั้งหมด สิบเก้าล้านหกแสนคน ผ่านอยู่ประมาณ สิบสี่ล้านหกแสนคนนะครับ ไม่ผ่านอยู่ประมาณ ห้าล้านห้าหมื่นคน ทีนี้พอประกาศผลมาแบบนี้แล้ว ตั้งแต่วันพรุ่งนี้คือวันที่หนึ่งมีนาคม คุณครับสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ว่าคุณได้หรือไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้องยืนยันตัวตนด้วยนะ ตรวจสอบได้ช่องทางไหนหลายช่องทางมากอ่ะฟังดูครับ สองช่องทางในการตรวจสอบนะครับ สองช่องทางในการตรวจสอบแล้วก็ยืนยันตัวตนก็คือเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็อีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับ นี่ฮะ welfare dot mof dot go dot th นอกจากสองเว็บแล้วยังมีอีกหลายช่องทางครับ คุณสามารถตรวจสอบ ตรวจสอบแล้วก็ยืนยันตัวตนด้วยนะฮะ ตรวจสอบแล้วก็ยืนยันตัวตนได้ที่หน่วยรับลงทะเบียนออมสินกรุงไทยธกสสำนักงานคลังที่ว่าการอำเภอที่ว่าการเขตได้หมดเลยนะครับ ใครที่เดินทางไปไม่ได้คนแก่ผู้สูงอายุคนพิการคุณมอบอำนาจได้ มอบอำนาจเพื่อให้ไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็ยืนยันตัวตนได้เหมือนที่ผมบอกไปนะครับ ออมสินกรุงไทยธกสสำนักงานคลังที่ว่าการอำเภอที่ว่าการเขตหรือว่าผ่านทางเว็บไซต์ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเปิดให้หลายช่องทางทีเดียว หัวใจสำคัญตรวจสอบสิทธิ์แล้วไปยืนยันตัวตน เพราะว่าเขามีระยะเวลาในการยืนยันตัวตนแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์นะครับ เขาจะแบ่งเป็นรอบๆนะครับ ก็คือว่ารอบแรกถ้าคุณตรวจสอบแล้วว่าคุณได้ คุณต้องยืนยันตัวตน คือตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม จนถึงวันที่ยี่สิบหกมีนาคม คุณถึงจะได้เงินในรอบแรกของบัตรคนจนรอบใหม่ ก็คือคุณจะได้ใช้เงินวันที่หนึ่งเมษายน แต่ทีนี้คนอื่นเฮ้ยฉันยืนยันตัวตนไม่ทัน ไม่เป็นไรฮะ ยืนยันตัวตนไม่ทันไม่เป็นไร เพราะรอบต่อไปก็คืออ่ะสมมุติคุณไปยืนยันตัวตนประมาณ ยี่สิบหก อ่า ก่อน ยี่สิบหก เมษายน คุณจะได้รับเงิน หนึ่ง พฤษภาคม ถ้าคุณยืนยันตัวตนก่อน ยี่สิบหก พฤษภาคม คุณจะได้รับเงิน หนึ่ง มิถุนายน โอเคไหมครับ หรือว่าถ้าคุณยืนยันตัวตนได้ประมาณก่อน ยี่สิบหก มิถุนายน คุณจะได้เงินใช้ หนึ่ง กรกฎาคม และถ้าคุณใช้คือยืนยันตัวตนนะ ประมาณสัก ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน คุณก็จะได้รับเงินประมาณสัก หนึ่ง สิงหาคม มันจะเป็นรอบๆรอบๆแบบนี้นะ คือตรวจสอบสิทธิ์แล้ว ยืนยันตัวตน ยิ่งคุณยืนยันตัวตนเร็วเท่าไหร่ คุณจะยิ่งใช้เงินได้เงินใช้เร็วขึ้นเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญคุณต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประจำตัวประชาชนของคุณ เพราะบัตรคนจนรอบใหม่ ใช้บัตรประชาชน มิฉะนั้นอย่าลืมผูกพร้อมเพย์กับธนาคารใดก็ได้ครับ ซึ่งวงเงินของบัตรคนจนรอบใหม่ ได้เท่ากันหมดเลยนะครับ คนละ สามร้อย บาท นี่เปลี่ยนใหม่แล้วนะ วงเงินของบัตรคนจนรอบใหม่คุณจะได้ทุกคนเท่ากัน สามร้อย บาทครับ ทีนี้คนที่ต้องการอุทธรณ์ คนที่ต้องการอุทธรณ์เนี่ยเขาจะเปิดให้คุณอุทธรณ์ตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมถึง หนึ่ง พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะประกาศผล ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ถ้าคนอุทธรณ์เนี่ยคุณก็จะไปได้เงินใช้ก็คือวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม โอเคนะ